สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเค้กนะครับ คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตีไข่ขาว
ที่ไข่ขาวเหรอ
พอดีว่า ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้เพราะว่า พอดีไฟดับนะคะ ไฟดับตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตอน นิวจะเริ่มทำเค้กนะคะ เมื่อเช้านี้ ดับตั้งแต่ เช้าเลยค่ะ แล้วก็ ถึงเที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงนะคะ ไฟมาไฟมาเกือบบ่ายโมงเลยค่ะ นี่ก็กำลังรีบทำกันอยู่ ลาช้ายังไงหรือว่าวันนี้ไม่ทันยังไงต้องขอประทานโทษมากๆนะคะ เพราะว่า ไฟดับค่ะ ไฟดับนะคะพี่หมงเอาแป้งเอาแป้งใส่สิ
แป้งใส่ไหนเหรอ
แป้งใส่ตัวที่พี่หมงตีไว้น่ะ คนดีๆเดี๋ยวมันจะเป็นเม็ด วันนี้ก็จะช้าหน่อยนะคะ วันนี้จะช้าหน่อยจริงๆ เพราะว่า <laughs> ไฟดับนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะ อยู่ดีๆวันนี้ไฟดับนะคะ ตอนนี้ก็ เร่งแล้วนะคะ อบไปได้ชุดหนึ่งแล้ว ตอนนี้ ตัวนี้ยังเหลือเป็นแต่งหน้าเค้กนะคะ ตัวนี้เหลือแต่งหน้าเค้ก ตัวนี้เราจะเตรียมก่อน ก็เร่งทำเป็นรอบๆอยู่นะคะ กำลังเร่งกันเป็นรอบๆเลย ไฟดับนะคะ ก็จะทำให้ช้าหน่อย ตอนนี้จูหมงก็กำลังเร่งมือช่วยแม่นะคะ จูหมงก็เพิ่งขึ้นมาถึงนะคะ จูหมงเพิ่งมาถึง
ไปส่งของกับพ่อมาครับ
ไปส่งของกับพ่อมาใช่ไหม
อ่า
วันนี้ก็ อาจจะยุ่งยุ่งช้าๆหน่อยนะคะ เอ็มมาตรงนี้ลูก เอ็มมา เอาไข่ออกก็ได้ เอาไข่มาเนี่ย ตีให้ละเอียดตีอย่าให้แป้งเป็นมวยอย่าให้แป้งเป็นเม็ด เดี๋ยวนี่ใส่ ตัวเค้กวันนี้เราทำเป็น
แล้วก็ตีได้
ชิฟฟ่อนเค้กนะคะ เป็นชิฟฟ่อนเค้ก เนื้อเป็นชิฟฟ่อนนะคะ ก็ กำลังเร่งอยู่นะคะ พยายามให้ทันช่วงเย็น ไม่รู้จะทันถึงกี่โมงนะคะ <laughs> โอ้ย ไฟกว่าไฟจะมาเกือบบ่ายโมงนะคะ เร่งมาก จูหมงก็เพิ่งมานะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเค้กวันนี้ นี่ เป็นเนื้อชิฟฟ่อนอ่าเป็นเค้กวานิลานะคะ เราทำเป็นเค้กวานิลา วันนี้มีเป็นคัพเค้กจะมีเป็นเนื้อวานิลา แล้วก็เนื้อสตรอเบอรี่นะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นไข่ขาวที่ตีไว้นะคะ ตัวนี้เป็นไข่ขาว ลุ้นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังเหลือเค้กปอนด์ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ โอ้ย ต้องขอบขอบประทานโทษเจ้าภาพวันนี้นะคะ ถ้าล่าช้าไปยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าเค้กหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กาแฟกกอก แล้วก็ช่องคุณกี่กาแฟกกอกกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รีบไปทำเค้กก่อน สวัสดีค่ะ